เออ โอ้มันหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาเฮอะ
อืม
น้องหัว แล้วต้องลาบ กินด้วยกันนะเออ ลองคอเนาะ เสียน้อยนี่ถึงเน็ตน้อยนะ
อืม เมียเออน้อยปุ่นดูปุ่นกระใจงดงัดงดงัดละดู ก้อยก้อยก้อยโอ้ย สวัสดีครับนะครับวันนี้ชีวิตคนมันนอกนะครับ มาเอวหาเสี่ยเล็กนะครับวันนี้ เสี่ยเล็กจะจวนยันอย่างฮะ เดินไม่โคมาหันละครับ ช่วงนี้คงมาเจอคุดแมงมันเรื่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็สาวบีก็มาเอวตัวเนอ มันเบียร์ บอดเบียร์เขากำลังมา <laughs> นี่เล็กจะจวนมา ฮะป่านะครับ ลูกป่าเขาจะมุดละช่วงนี้ ไปใส่เบ็ดกันมันล่ำนะครับสะสมลูกป่าไว้ อันนี้ก็เหลือเมื่อกี้ตัวละนะครับ เลยต้องเอาแมคโครมาฮะ คิดการใหญ่มันละเสียเล็ก ฮะ <laughs> มาตั้งได้หมูตั้งนี้ก็ตั้งปุ่นหมู <laughs> เสียเล็ก เออต้องห้องอี ได้ก็ หืม เนาะ <laughs> หน้ามันอย่างมันนักป่ะ
ไอ้นักอย่างเดียวแห้งค่ะ
นะ
เดี๋ยวกันนั่นพ่อ
บ่ได้เขาไปกันเนาะไม่โคมาฮะป่า
นักอยู่ป่านะ
หืม
ประมาณตัน
<laughs>
อากาศร้อนนี่ก็ไอ้ปูก็แล้วนะ ขวดยาเหรอ
อ่า
มาได้ได้ได้ถ้วยเดียว
เราไปได้ <laughs> ได้พวกกูก็ได้ละ เบียร์สองคือไอ้ที่งามๆไปเอานี่
ไหนโม
ของตำขา
เออป้าไอเบียร์ไปเอาป่ะ ไอเบียร์
อ่า ว่าสัตว์เจ้าน่ะ
<laughs> สัตว์ เฮ้ย
เออปัสเด็จแต่เราขนาดทำเกียง้ผมทันหรอ
โอ
มันปล่อยมันไปปล่อยไป
โอ้ตัวหมกมก อืม
สงสารมัน
เบียร์ง่ายรถมาให้ปะ
มันก็อยู่ในโอยนี่หมดเหรอ
เบียร์ เอารถมาให้ปะ
นี่แห้งปุ๊บเอานี่แหม
อ่า
ตันป่ายนะ
คนจีออกแล้วเนาะ
ตัน โอ้เนี่ยเนี่ย เนี่ย สมอจ้างเหยียบ โอ้ได้มือเก็บป่ามาคนละหัน ไอ้น้อย
ปรากฏว่า
โอ้ปรากฏ
อืม ดังไฟเลยเลย
<laughs> ดังไฟได้เลย
อ่าเดี๋ยวเลย
<laughs> เลยจิ๊บกระเป๋าเขียวเลย
ฮะ
อ่า
อะไรเลย
น้อยเหมือนทั้งมันแตะยอมอ่ะ น้อยพ้นมา
ที่เขาไล่เอาเจ้าประเทศอยู่นี่เนาะ กระเป๋าเลย
เอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยว นี่ กระเด็บ
ปลาซอด
น้อยหรอวะ หอยเนี่ยน้อยเบียร์มั้ย
หอยเชอรี่เก็บหมดเลย แหยง
วาง
แหยงแหยง เนี่ยเขาถามว่า ซื้อไม้อย่างรถมาโค้กันเป็นล้าน
<laughs>
ไป มาหาป่าผู้จ้าพอ
เสไม่โคมาหาป่าพูดแมงมันวะ
จะเอาไม่คอมันเลย
นี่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  ตามอย่างนะ เออ
เอาก็หน่อย
นี่น้อยน้อยปลาสลัก
สมอสมอ ไอหมอคางดำ คางดำอ่ะ เด้อคางดำก็หายแซ่บเนี่ย ฮะ นี่ เรียบร้อยแล้วช้างปัสลา
ยัง
เป็นเน็ต อืมอยู่นี่เหมาะอยู่
โอ้นี่การเหยื่อปลาเขาอ่ะ <laughs> อ๋อปืนน่ะมันเข้าอยู่นี่
บ้ามันโคยอยู่ฮอนี่มันท่าเฮ้ยตึ๊ดน้ำไปอยู่
อยู่ตรงปืนหน่อยเฮ้ย ดู เป็นหญ้ามันจะดีหน่อย
ดู
ง่ายก่อนเบี้ยง่ายก่อน
ไม่โหลดยังน่ะ เฮ้ยจริงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่เนาะ นาละ
ยังนะเบี้ย
เอาไม่อย่างเดียวแม่ เออ เอาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 
โอ้มามาได้แล้ว
เอ้ย ไอ้สั้นงูเห่า เออ
เออ โอ้มันหนัก
ไปเจ็ดตัวใหญ่ๆ
เบียร์เอาสวิงจงมาครับ ไอ้ น้อยครับ น้อย น้อย
ทำแล้วขี่บุญบุญก็
ถอดอาคมแล้วมันเป็นอย่างอะ เดี๋ยวมันเรียกดังย่อยโซโซแหม ดอกพอหรอ พันกำได้ไปสี่ห้าเล่มมุน นะเอาขี้ยาพกป่าตัวใหญ่ไว้บึ้เขาก็มาเอา
<laughs> น้ำมันไหลลงมาตันเนาะ อืมสิเปอะหนักลำ อืม <laughs> โอ้เฮ้ยเออเฮ้ยพุทธแท้ <laughs> ไปปุ่นอ่ะ
โอ้ไปโว้โว้ละ
<laughs> มันประสบผลสำเร็จ
ก็เปลี่ยนแล้ว
ตัวเดียวลงท่านเหียนะ
จะไปไหนนะพี่เอ๋ย
ยังนะ
ไป
ไปยัง
ปลาซ่อน
อ๋อ ได้อันนั้นมาลองแกะพวกกูดอ่ะ <laughs> แกงส้มสิพวกกูด
เนาะ เนี่ยชอบชอบอยู่กลางท่านน่ะ
อันนี้ปลาจอเลาะ ถ้าจิลิมันจะน้อยกว่านี้นิดนึง
ฮะ
<laughs> ฮัจิริเนาะ
ปลาดิมตุ้ยขนาดหรอ ปลาซ่อน
เอายากเนาะ
มันไปขังมุนหน่อยอะ
อืม ลมตัวเอง
ปลาลิ้นเลอหูพืชเนี่ยเลย
เนี่ยได้ยินมาเจอ
มันไม่อย่างไหนเนี่ยขวามือไอ้เนี่ยดำๆอะไรอย่างขวามือเนี่ยมันเจ๋งอะ
มุนกะปะโอ้
เดี๋ยวลงมือมึงแล้ว
เมียเออน้อยปุ่นดูปุ่นกระใจงดงัดงดงัดปุ่นละดู ก้อยก้อยก้อยโอ้ย
อ่ะมันจะเน้นหนึ่งกำนะ
ฝ่า
ทะลักขนาด
นี่ก็ป่าเยื่อ
เนี่ยปลาเยื่อเต็กเยะเอามาโคมาตาล่างตายก่อน
ให้คู่กันเป็นสองสามล้าน ให้ผ่านตอนนี้ ถึงสิบตัว มา ขอไฟปิ้งป่ากันดีกว่า <laughs> บ่สู้สำเร็จเดี๋ยวจะไปซ่อสู่ป่าอยู่นะครับเนอะ
ว่า ช่วงนี้เขาจะงดทำกับข้าวน้องบีหิว
อ่า <laughs> น้องพี่หิวอีก ปิ้งป่าเอาไงดิ
ติดหนามมาคุณ
เป็น
เลิกเลยคุณเลิกเลย
หาคนเขี้ยวเอาดังไฟยมติด
แต่ฮอ
บอกซี่เดียวได้เราใจว่าหลายแล้ว อย่าว่าหลายอีกซี่เดียวได้แล้วอีกเนี่ย
เจอของรุนแรง
อ่าไอเดียวกับน้องบีจะปิ้งก่อนแล้วเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวป้ากัน
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวกินปิ้งป่าไอเบียร์สักกำวัน
เออพระโกนพระโกนเอาได้นะ
โอกไหนเพี่ย
บอก
ประกูดประกูดเมียน้อยมาเอาไปกะ
พวกกินยัง
เออเดี๋ยวเซ็ตไอ
ไอเบียร์จะหลามว่ะ
เดี๋ยวไอ้ไปพัด กับ น้ำพริกกะปิ
อืมเน็ตอ่ะเนาะ อันกะ น้อยไหมน่าจะหลายกันนะ นี่ปลาเตะน้อยก็มีเบียร์ ปลาเตะน้อยก็มี ฮะ
ต้อง ต้องยอมคือว่า
เออ
นอน
มีอยู่
ปลา
มัน
มุนเนาะ
มัน
อืม
อันนี้จะเสียบจีแล้วพร้อมแล้ว คนเมียงเรคคอร์ด
อืม
เดี๋ยวไปล้าง
เนาะปรากฏจะหลายละเบียร์ปิ้งไอ้ ล่างก่อน
ไปล้างก่อน
อืม
เนี่ยรุ่นเนี่ยนักอะรุ่นเนี่ย
อืม
มันหาย
อืมโกเหลือง อืม
พูดเนี่ยหน้าหน้าหน้าของเมียงไอ้มันเนี่ยเดี๋ยวพูดอะไรเจ้าเสียงมันหื้อเรือ มันจะดูดน้ำ
ตัวเขา
บรรยากาศขนาด
มาบลืนได้เลย
เนี่ยมันได้ออกกระบาบลื่น
เนี่ยเชี่ยตัวเนี้ยแหละตัวเนี้ย
จะเอาซึกด้วย ปลาตายขนาดนั้นมาบองหนามเจ็บ
ให้อื้ออื้อปลามันตายแล้วมันจะกล้า
เออ
เอาเงี่ยงปลาดุกนี่เนาะ
เขาบองหนามกะ เลยเนาะ
เจาะหาคำว่าลวกก็มี
เงาเงาเงาเนาะ โอ้ยว่าเล็กเล็กกับพุทธตัวใหญ่ที่มันได้สองสามตัวเด้อเออได้กะเนี่ย จะลาไป
ปรากฏ
เออ ลาบหม้อนะ
ขยักเนี่ยบอก ไฟน้ำก๊กจนหมดต้อง
ยัง ลาบอ่ะ
อืมปรากฏนะปัดตีลาบมีนะ
เดี๋ยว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 อย่ามาเหอะ
อืม
น้องหัว
ลาบมีนะ
แล้วต้องลาบ กินด้วยกันนะ
เออ
เออ ลองคอเนาะ
ลาบมีน้ำมันอะไรเดี๋ยวเหมาะ
เสียน้อยนี่ถึงเน็ตน้อยนะ
อืม
ยังว่ากะต้องย่าเจ้าเจ้า
ลาบมีแค่
หลายยังพิธีพิถันกว่าจะมาลวกหายข้าวหำ กันน้ำผลไม้กัน เดี๋ยวท่านมีปัญหาเดี๋ยวกัน เอามันแตกจะแตกกัน ดูนี่
เอากับ ชุบฟองกับเอากับเบียร์
นี่ได้แล้ว
มืดแล้ว
ปะตือพอ ว่าผอมแค่คอมั้งล่ะ พี่ซื้อมจะถามหาไฟ
ไปเลยออกไปก่อนว่า จะเล็กบรรยากาศอยู่พี่ดึกหน่อย น้อยไม่ลืมนะ เดี๋ยวโครงการเขาจะไปสู่ป่าอยู่ ต้องเอาไอ้น้อยเนี่ยเป็นแห้งจุย
เดี๋ยววันผูกวันผูกถึงแน่นอนนะปลาปาม
อืม อืมเนาะ
ส่วนปามฮะอันนั้นนี่
ยืมยืมเครื่องนะ
แน่นอน
เดี๋ยวซื้อน้ำมันมือ
อ่ะ เดี๋ยว วันผูกเอาเขียงเบียร์นะเขียงบิ๊ก
หืม
แน่นอน
อืม
อ่ะอ่ะไอ้น้อยเร็ว
อ่ะใส่ยาฆ่าเชื้อก่อน
ใส่
อันนี้ก็เอาหมก
นี่ก่อนเดี๋ยวจะได้
หอมปลาหอมโคก
ตัวจะได้อยู่ไปกล้วยเล็กนี่อยู่ก่ะ
เออ
ฮะ
ดูที่
อ๋อ
มก
หมกกล้วยครับอืม
มกกุ้ยอยู่นี่
นี่ อันนี้นี่หมกกล้วยเดี๋ยวเขาจะไปเอาน้ำผึ้งมาจิ้มกับมึงนะ น้ำผึ้งอยู่ในห้างอยู่
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณไอ้เบียร์ครับ
ครับผม
โอ้โหมืดเลยเนอะขอบคุณไอ้น้อยด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับขอบคุณเสี่ยเล็กด้วยอุตส่าห์อุตส่าห์โคตรตักหน้ามือ หดอันอย่างนั้น ไม่โคฮะ ป่า ครับได้ก็ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับช่วงนี้คลิปเขากันทองลดน้อยถอยลงไปติ๊กๆละ
อืม
มันมีเวลานะครับอีเวนต์เยอะ
เดี๋ยวตรงไปวังเขียวมั้ง อืมบอกผู้หลงรัดเสาะโมงไว้เลย
เออได้เปิ่งกับวังเขียวเนาะ
อ่า
โอเคครับ
ลงน้ำโค้กอย่างเดียว
อ่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับเนอะนะครับจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในคลิปหน้าเขาปะกัน ครับ จะเอาไปหา
ปล่อยทางนี้
ช็อตเด็ดๆมือพอเวียนเนาะโอเคครับไปกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ
ระวัง
เออนี่ก็โคตรมาสวนปาล์มเห็นหน่อย <laughs> จัก ใจเครื่องจักรมานี่ใจแห้งคนหัวไอเบียว่ะ เบียมาสูบนี่นะครับเก็บป่าได้น้อยละ
มันมีป่าซ่อนปลาดุกของเรา
เน้นปลาเสด็จอย่างเดียว เหยื่อป่า เบี้ยวเก็บแห้ง <laughs> ไปใส่เบ็ดดีกว่า <laughs> เครื่องว่ามันได้ห้าอยู่ เครื่องใส่เตอะง่ายดี เออเป็นแห้งเขาเต็ม น้ำมันออกบ่อเร็วนะครับ สูบตึ้มแห้งครับน้ำออกบ่อติ๊กๆ เหมือนเดิม <laughs> ไว้มองเหมาะกันเถอะ <laughs> นี่ว่าเหมาะที่สุดแล้วนะเนาะ
อ่า นี่มัน
<laughs> ไม่โคก็ได้คนก็ได้ เป็นยังครับ
โอ้อันนี้ยังได้นักเลยวะเหรอเนี่ย
เออมันออกบ่อแห้งลำ สูบป้อมแปะ อืม เนี่ยอยู่ กุ้มกับน้ำมัน
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เออ อ่าก็มีเนี่ยนี่
เมื่อเมื่อกับคืนมา ก็ไปยังหมดได้หมดเนาะ ก็ที่ตามนะครับอืมจากแต่คืนมา
ได้
จะลุยน้ำก๊กต่อแล้วครับ
ก็เดี๋ยวไปน้ำโคกอย่า
อ่า
จับกะ
โอเค
เอาป่าบ้านพุ่นออกเอานี่เข้าไปแทน
อ่า